หยาบเอนเทนหรือโคมดมอสจากบริษัทอินดีนกุ๊กมีหลายท่านถามผมว่าอินดีนคืออะไรผมจะนำเสนอท่านผ่านรายการอายุน้อยร้อยล้านท่านจะได้พบกับอายุน้อยร้อยล้านเดอะสเปเชียลสร้างงานสร้างอาชีพขอเป็นสื่อกลางให้กับคนที่อยากมีอาชีพที่สองเพราะสถานการณ์โควิดทำให้เรารู้ว่ายุคนี้อาชีพเดียวไม่เพียงพอ ทุกคนต้องกล้าที่จะลุกขึ้นเปลี่ยนแปลงและก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองเพื่อก้าวไปสู่ความสำเร็จวันนี้คุณน็อตได้รับภารกิจพิเศษในการพาทุกคนมาหาคำตอบเกี่ยวกับแวดวงของธุรกิจเครือข่ายธุรกิจที่หลายๆคนสงสัยว่าทำแล้วจะประสบความสำเร็จจริงหรือไม่และคุณก้องมีความเกี่ยวข้องอะไรกับธุรกิจเครือข่ายแพลตฟอร์มออนไลน์อินดีมเทปนี้มีคำตอบครับก็เหมือนกับทุกธุรกิจนะฮะมันก็มีคนที่สำเร็จ มันมีคนที่ไม่สําเร็จเปลี่ยนที่ซื้อที่กินที่ใช้แล้วสามารถที่จะสร้างไรายได้ได้อินดียคือแพลตฟอร์มสาหรับคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจ SME เจ้าของโอทอลงทุนแค่ล 1, หลักพันลาทสวัสดีครับยูนอยร้านช่วงเดอะสเปเชียลเอพิโซดนะครับวันนี้ผมมาทำหน้าที่พิธีกรแล้วก็ทำหน้าที่ตัวแทนคนกลางในการสัมภาษณ์ธุรกิจเครือข่ายหรือธุรกิจ MLM นะครับซึ่งหลายๆคนผมเชื่อว่ามีความคิดในแง่ลบกับธุรกิจนี้อยู่นะครับว่าหลอกลวงหรือเปล่า ทำแล้วสำเร็จจริงหรือไม่นะครับวันนี้เราจะมีคำตอบให้ครับ สวัสดีครับคุณก้องครับสวัสดีครับคุณโอมครับวันนี้นะครับต้องขออนุญาตคุณก้องนะครับทำหน้าที่พิธีกรแทนนะครับผมซึ่งคุณก้องเองนะครับเราก็รู้จักกันในนามเจ้าของบริษัทมัชูลูมนะครับคุณก้องเองก็มีธุรกิจมากมายหลากหลายเหลือเกินนะครับทำไมถึงมานั่งตําแหน่งประธานของบริษัทอินดีมครับก่อนอื่นก็ต้องก็ต้องขอขอโทษนะฮะเพื่อนๆหลายๆคนขอโทษแฟนๆหลายๆคนนะที่อาจทําให้คนหลายคนไม่สบายใจเพราะว่าผมมาทําอินดีมก็ต้องขอบคุณด้วยส่งรูปผมมาให้ดูด้วยว่าจริงๆว่าก้องกัดูกแอบอ้างชืื่่่ออออออวชหรรเปลาาจิงงกก็ต้ขบ ก็ตอนนี้ก็เป็นประธานของบริษัทอินดีมฮะสิ่งหนึ่งที่ผมสนใจก็ผมรู้ผมกว่าธุรกิจนี้มัน่าสนใจเพราะอยู่ในเมืองไทยมา40กว่าปีแล้วก็มีคนที่อยู่ในธุรกิจเครือข่ายเนี่ยประมาณ11ล้านคนแล้วก็แอคทีฟเนี่ยหลายล้านคนจริงๆมีบริษัทนะฮะที่อยู่ในธุรกิจนี้มูลค่า7,9,000ล้านบาท แล้วมีบริษัทเนี่ยเคลื่อนไหวอยู่ประมาณแค่400บริษัทเท่านั้นเองผมก็ทําเกี่ยวกับ SME มาเป็น10ปีก็คือว่าสิ่งนึงที่อยากทาก็คือว่าอยากให้คนมีหลายๆอาชีพอยากให้มีหลายๆรายได้แล้วก็จุดเริ่มต้นของอินดีมเนี่ยเราเริ่มต้นว่าเราอยากจะเป็นแพลตฟอร์มที่ดีแพลตฟอร์มหนึ่งในการที่จะรวมของคนที่มีสินค้า หรือคนที่เป็นโอท็อปอยากจะมีช่องทางการกระจายสินค้าคแล้วก็รวมของคนที่อยากจะมีรายได้อยากจะมีอาชีพพิเศษมารวมอยู่ที่อินดีนี่คือเป้าหมายแล้ววันแรกเนี่ยเราก็เริ่มใช้ดิจิตอลแพลตฟอร์มเราใช้เทคโนโลยีเข้ามาตั้งแต่วันแรกเลยทุกคนสามารถทํา ที่ไหนเวลาใดก็ได้ในทุกสถานการณ์นนี้คือสิ่งที่เป้าหมายที่อยากจะให้อินดีมเ,เป็นแบรนด์ที่คนไทยภูมิใจครับครับผมผมเชื่อว่าหลายๆคนคนงเคยผ่านธุรกิจเครือข่ายกันมาเยอะผมเองก็เป็นคนหนึ่งนะที่ถูกชักชวนจากเพื่อนนี่แหละให้มาทําธุรกิจเครือข่ายหลากหลายแบรนด์หลากหลายยี่ห้อแล้วเกินแต่สุดท้ายเนี่ยก็ไปไม่รอดจนทําให้เกิดอคติในใจว่าเอ๊ะธุรกิจเครือข่ายมันหลอกลวงหรือเปล่าให้เราเสียเงินไปแล้วเราไม่ได้อะไรกลับคืนมาเลยแต่คนที่ชักชวนเราเนี่ยกลับได้เงินมากมายมหาศาลแล้วก็มาหลอกลวงว่าทําอย่างนั้นทําอย่างนี้วจจะะปรรสสบคาามํเ็ คุณอมมีความคิดในร้านนี้อย่างไรบ้างครับใน,ในธุรกิจเครือข่ายเนี่ยมันเป็นธุรกิจที่ได้รับการยอมรับว่าเป็นอาชีพที่ดีมากๆในต่างประเทศครับแล้วก็มีคนไทยหลายๆคนที่อยากจะปรับ นำเอาโมเดลของธุรกิจเครือข่ายเนี่ยไปปรับเพื่อหาผลประโยชน์เข้ากับตัวเองนะครับหรือว่าเอาเขาอาจจะอยู่ในบริษัทที่ดีแต่ตัวเขาเนี่ยอาจจะอยากได้มากกว่าที่อยากจะช่วยให้คนสําเร็จแต่มันก็จะมีจํานวนกลุ่มคนจํานวนหนึ่งที่เยอะพอสมควรครับที่ทําธุรกิจนี้แล้วก็ประสบความสําเร็จแล้วก็ทําเป็นอาชีพที่เป็นกระเป๋าหลักทางที่1ทั้งทางที่สองทางที่3าขอ,ของครอบครัวแล้วก็เขาสามารถที่จะช่วยสร้างให้คนเนี่ย ประสบความสําเร็จหรือมีรายได้กระเป๋าที่2ที่ดีเยอะแยะมากมายได้เหมือนกันแต่สุดท้ายแล้วแน่นอนว่าคนที่มีคติก็ยังมีคติอยู่นะ,ะบางคนเขาเอาไปเปรียบเทียบกับการทําธุรกิจเครือข่ายแบบนี้ว่าเป็นแชร์ลูกโซ่หลอกลวงเงินต่งตงางๆนาน,า,นาเนี่ยเรามีความคิดด้านนี้อย่างไรบ้างครับก็ <S <S จริงๆแล้วเอาง่ายๆหลักการในการเขาเรียกว,ว่าคัดแยกแล้วกันนะครับก็คือว่าคำว่าแชร์ลูกโซ่กับธุรกิจเครือข่ายนแชร์ลูกโซ่แน่นอนว่าเป็นธุรกิจที่1นึ่ผิดกฎหมายนะครับไม่ได้รับอนุญาตนะครับตามตามใบสคบอย่างที่สสินค้าก็ ไม่มีนะครับหรือถ้ามีก็ไม่ได้รับออยอนะครับ <c oughs> แต่ธุรกิจเครือข่ายเนี่ยก่อนที่เราจะทําเราต้องไปยื่นขออนุญ,ญาต <c oughs> ทับจากหน่วยงานของสคบก่อนนะครับ <c oughs> แล้วเราก็ค่อยเข้าไปปรึกษากับเขาว่าการทําธุรกิจโมเดลแบบนี้แพลตฟอร์มแบบนี้การทําธุรกิจแผนการตลาดแบบนี้ทางสคบอ,อนุญาตเราถูกต้องหรือเปล่า <c oughs> ผมว่าช่วงนี้หลายๆคนคงคิดหาธุรกิจเสริมแล้วละ่ะเพราะว่าแน่นอนว่าในที่เราเกิดวิกฤตโควิดแบบนี้มีอาชีพเดียวไม่พอแน่นอนอยากจะมีอาชีพเสริมที่ทําอย่างไรเนี่ยหนึ่งไม่ต้องลงทุนมากแล้วก็ได้ผลตอบแทนกลับมาที่สามารถเลี้ยงดูตัวเองได้อาจจะไม่ได้ร่ารวยอะไรหรืออาจจะถ้าขยันหน่อยก็ร่ารวยไปเลยแต่ถ้าเกิดว่าทาอย่างสม่ําเสมอเนี่ยก็สามารถจะเลี้ยงดูตัวเองได้ในช่วงวิกฤตแบบนี้เอางี้ขอเวลาไปนั่งคุยลึกๆได้ไหมว่าอินดี้มันแต,ตกต่างกับธุรกิจเครือข่ายอย่างอื่นอย่างไรบ้างไม่รอพ คุณนะไม่หลอกผมนะไม่หลอกกันนะไม่หลอกกันนะไม่ได้หลอกไปเปิดสมาชิกใช่ไหมไม่มีครับผมไม่หลอกนะคุณไม่หลอกครับไม่หลอกนะไม่ครับงั้นไปคุยย้อนย้เลยนะครับผมไปเลยครับผมเอาล่ะครับคุณก้องคุณโอมครับมีเวลาให้ผมใช่ไหมวันนี้ เพราะจริงๆผมเองก็เป็นคนหนึ่งนะที่มีทัศนคติเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจเครือข่ายที่ไม่ค่อยดีครับผมเพราะว่าผ่านการถูกชักชวนมาเยอะแล้วก็เสียเงินกับตรงนี้ไปเยอะพอสมควรเหมือนกันก่อนอื่นเลยอยากจะรู้จักธุรกิจเครือข่ายจริงๆเลยว่ารูปแบบของธุรกิจเครือข่ายจริงๆมันเป็นอย่างไรครับรูปแบบธุรกิจเครือข่ายจริงๆแล้วเนี่ยมันก็คือการแค่เปลี่ยนที่ซื้อที่กินที่ใช้ โดยปกติแล้วเราเดินเข้าไปซื้อของตามซูปปเปอร์มาร์เก็ตตามอะไรต่างๆนานาเราแรงฟันหนาหาวน้ำสาะผมหรือบางคนตอนนี้มันก็จะมีตลาดเพิ่มเติมเป็นตลาดของพวกอาหารเสริมหรือสกินแคร์ที่เราเราจำเป็นต้องใช้มากขึ้นซื้อของเหล่านี้ผ่านช่องทางปกติเราไม่เคยได้ะไรคืนคยกเว้นเงินทอนใช่ครับ,รบแต่ว่าวันนี้ถ้าเกิดว่าเป็นแพลตฟรอร์มของ MLM ธุรกิจเครข่ายก็คือว่าเปลี่ยนที่ซื้อที่กินที่ใช้แล้วสามารถที่จะสร้างรายได้ได้ อย่างแรกอย่างที่2ถ้าเกิดสามารถรวบรวมกลุ่มผู้บริโภคเหล่านี้เข้ามาได้นะครับเราก็จะมีมีรายได้เพิ่มเติมเข้าไปถือว่าจริงๆแล้วสินค้าที่เราใช้ในเชลล์เราซูปซูเปอร์มาร์เก็ตส่วนใหญ่เนี่ยฮะสี่สิบเป็นี่ยเป็นค่าการตลาดและค่าดิสติบิวชันหลักการก็คือว่าเราเอาสิ่งสิ่งเนี้มาให้กับสมาชิก ดีกว่าที่ไะให้เป็นค่าโฆษณาหรือค่าดิสเทิลชันก็คือว่าเป็นเหมือนสหกรณ์เป็นเหมือนแพลตฟอร์มเป็นทูวรวมของการกระจายรายได้เข้าสู่สมาชิกนี่คือว่าเราก็เป็นแพลตฟอร์มที่มีระหว่างคนที่อยากเอาสินค้ามาขายกับคนที่อยากทําธุรกิจอ่ะทีนี้มันมีบริษัทหลากหลายที่ทำเอ็มเอ็มที่คุณต้องบอกมี4.500บริษัทมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องกับธุรกิจนี้เป็นสิบล้านคนอินดีมันแต,ตกต่างจากบริษัท m อ็อื่นอย่างไรบ้างครับผมในธุรกิจเครือข่ายทั่วไปการที่จะทํารายได้ กับบริษัทนั้นๆจะต้องซื้อสินค้าของบริษัทนั้นๆแต่ทีนี้เนี่ยเรามีแพลตฟอร์มอันหนึ่งครับที่เป็น Affiliate ก็คือว่าหมายความว่าปกติแล้วเนี่ยเราซื้อสินค้าอะไรอยู่เราซื้อชิ้นเดิมที่เดิมแต่เปลี่ยนช่องทางการซื้อนิดนึงอินดีมจะมีเว็บไซต์ตัวหนึ่งครับชื่อพันล้าน .com ที่รวบรวมเอาช็อปออนไลน์ต่างๆเข้ามาไว้ที่เรานะครับเราเป็นเกตเวยให้สมาชิกของเราเนี่ยสามารถไปช้อปปิ้ง ผ่านออนไลน์ได้ 1. ปลอดภัย 2. ไม่ต้องไม่ต้องเดินทางนะครับ3ก็คือซื้อของอย่างเดิมหมูเห็ดเป็ดไก่ก็มีผักก็มี<อ>ครับ ครบทุกอย่างเลยครบทุกตัวเลครบหมดเลยที่เราต้องใช้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วใช่ครับเพียงแต่เปลี่ยนวิธีการซื้อวิธีการซื้อใช่ครับมาซื้อออนไลน์ใช่ครับแต่ก็ซื้อกับเจ้าเดิมที่เราไว้ใจนี่แหละถูกต้องครับผ่านทางอินดีมใช่ครับแล้วผลประโยชน์ที่คนซื้อได้ได้อะไรครับก็อาจจะได้เป็นแคชแบ็กกลับไปนะครับส่วนตัวถ้าใครซื้อคนนั้นได้ยิ่งซื้อมากยิ่งได้มากแต่มันสามารถไปได้ไกลกว่านั้นก็คือว่าในอินดีมเนี่ยสมมติตัวตัวเรา เราซื้อเราได้เราไปรวบรวมคนที่ซื้อของพวกนี้อยู่แล้วเข้ามาอยู่ในองค์กรของเราอยู่ในทีมของเราเขาซื้อเราก็ได้ส่วนส่วน,ส,วนส่วนต่างของขค่าการตลาดกลับไปด้วยคนซื้อก็ได้ด้วยส่วนใหญ่ของ ML m m m ก็จะ er เป็นแบบนี้โดยเฉพาะอินดีมคืออินดีมถูกสร,ร้างขึ้นมาเพราะเป็น แพลตฟอร์มสำหรับคนที่อยากจะขายของคือคนที่มีธุรกิจคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจ s m e เจ้าของโอทอปอย่างาธุรกิจเนี่ยมีช่องทางกระจายสินค้ามันจะมีสักกี่ที่นะฮะที่เวลาเราลงทุนเนี่ยลงทุนแค่หลักพันบาทหรือตอนช่วงนี้ไม่ต้องลงทุนเลยแล้วก็มีคนมาสอนมีคนมาทำมีคนสําเร็จอยู่แล้วแล้วก็มาคอยบอกมาคอยโค้ชปัจจุบันอินดีมีสมาชิกทั้งหมดกี่คนเจ็ดหมื่นครับแอคทีฟเจ็ดหมื่นเจ็ดหมื่นคนคมีคู่ค้าต่างๆสินค้าต่างๆที่อยู่ในอินดีนนี่เยอะขนาดไหน ครอบคุมพอไหมสำหรับว่าชีวิตคนหนึ่งจะไม่ต้องซื้อของที่อื่นมาซื้ออินดีมามีเยอะมากครับแล้วก็จะมีมากขึ้นเรื่อยๆในในปี2ปีข้างหน้านี้ด้วย<ม>ก็ไล่ตั้งแต่แบบสกินแคร์อาหารเสริมยาสีฟันไปจนถึงน้ําพริกเผาก็มีในมุมมองว่าด้วยความสําเร็จนั้นทัศนคติมีความสําคัญเทียบเท่าได้กับความสามารถวอเตอร์เอวาสกอต ช่วงนี้คุณนอ็อตขอเป็นตัวแทนในการหาคำตอบจากคุณโอมและคุณก้องว่าธุรกิจเครือข่ายมีคนสำเร็จจริงไหมหลอกลวงหรือไม่และหากจะเข้ามาทำธุรกิจนี้ต้องทำอย่างไรจึงจะประสบความสำเร็จถ้าพร้อมแล้วไปติดตามกันต่อเลยครับสุดนี้น่าสนใจในในฐานะผู้บริโภคแล้วกันเนะที่ยังไงก็ต้องซื้อของใช้จำเป็นในชิตประจวันอยู่แล้วเปลี่ยนช่องทางในการซื้อมาซื้อผ่านตรงนี้แถมได้แคชแบ็กกลับไปได้คะแนนกลับไปทีนี้สำหรับคนที่อยากจะทำธุรกิจอยากมีอาชีพเสริม มาทํากับอินดีเนะี่ยถามจริงๆเคยมีคนสําเร็จจริงๆไหมเคยมาเพราะว่าเราจะเห็นภาพแบบเอาตรงๆนะที่ผ่านมาคนทําธุรกิจเครือข่ายเนี่ยก็จะแบบขับรถสปอร์ตไปถ่ายรูปที่เมืองนอกใช้ของแพงๆอะไรเงี้ยมันสําเร็จจริงๆหรือเปล่ากับธุรกิจก็ยืนยันครับว่ามีคนสําเร็จจริงอันนี้คือทั้งในอินดีมแล้วก็หลายๆบริษ,ษัทด้วยนะครับนี่แต่ว่าก็หลายคนแล้วแต่เขาจะ พรีเซนตแบบไหนแต่ของธุรกิจอินดีมเราจะเป็นบริษัทที่ชอบคุยอะไรแบบตรงไปตรงมานะครับแล้วเราก็เกิดขึ้นมาจากการที่คนสําเร็จของเราเนี่ยเคยเป็นหนี้กันมาเยอะมากนะครับตอนนี้ความสําเร็จของเขาก็คือเขาปลดหนี้ได้ภายในระยะเวลาอันสั้นหลายคนมา,มากๆนะครับตัวอย่างก็มีอัน,นี้4ี่ล้านใช้เวลา3-4เดือนปลด4ล, 4, ล4ล้าน3าเดือนปลดหนี้หมดหรอครับ แต่เขาทําจริงจังมากนะครับเขาใช้เวลากับกับธุรกิจเนี่ย24ชั่วโมงเนี่ยแรกว่าแทบจะทําธุรกิจแบบนี้ติดต่อกันเลย4เดือนพยายามสร้างทีมพยายามสร้างเครือข่ายผู้บริโภคของเขาตอนนี้ผ่านมาประมาณเกือบเกือบ2ปีแล้วเขาก็มีรายได้รวมกันหลักเป็นหลายสิบล้านบาทแล้วแต่ความขยันของแต่ละคนครับเพราะว่าบริษัทอินดีมเราก็สื่อสารตรงๆเราไม่ได้เป็นโฆษณาชวนเชื่อว่าเข้ามาแล้วสมัครปุ๊บจะรวยทันทีนั้นธุรกิจเครือข่ายมันก็เป็นอาชีพหนึ่งมันเป็นธุรกิจหนึ่งที่จะต้องงทําาน อินดีนก็จะมีคำหนึ่งขึ้นมาคือออนไลฟ์สไตล์แต่ละคนถนัดแบบไหนทำแบบนั้นแต่เราจะมีวิธีการมีโค้ชสอนมีมีคนมาสอนให้จากคนที่ประสบความสำเร็จมาแล้วในการทำวิธีการต่างๆนานาเหล่านั้นมาสอนคนนี้ถนัดแบบนี้เราเอาโค้ชคนนี้ไปสอนเพื่อให้เขาใช้วิธีการที่เขาถนัดออกไปทำไรายได้จากการที่เขาเป็นออนไลฟ์สไตล์ของเขาเอง ผมว่าแต่ละบริษัทแต่ละแบรนด์ก็มีเคานเจอร์ที่แตกต่างกันไปซึ่งก็ผมก็ตัดสินใจอยู่ยากเหมือนกันตอนแรกก่อนที่จะก่อตั้งอินดีมฮะอย่างคุณน็อตบอกว่าบางคนเขาก็กสสปอตบางคนก็โชว์ไลฟ์สไตล์ที่ไปเมืองนอกอะไรอย่างี้ครับแต่ว่าเคานเจอร์ของอินดีมก็คือว่าเขาก็เริ่มต้นจากคนที่เป็นหนี้แล้วเวลาเป็นหนี้มันเป็นทุกข์พอเป็นเป็นทุกข์ก็คือว่าอยากจะหาทางปลดหนี้เพราะเราพิเซ้นว่าเราปลดหนี้ได้หรือ,อยังเราช่วยคนปลดหนี้ได้กี่คน อันนี้คือหน้าที่ของอินดีก็คือว่าเศษที่1ก็คือว่าช่วยคนปลดหนี้ให้ได้มีชีวิตที่ดีขึ้นให้ได้อย่างที่คุณโอมบอกว่าผู้นําของเราหรือสมาชิกของเราเนี่ยมีคนที่มีรายได้นะฮะเพราะอินดีเปิดมาประมาณเกือบสอปีแล้วมีคนที่เคยได้รับรายได้จากอินดีเกินยกิน20ล้านบาทขึ้นไปมี1คนเกิน10ล้านไปมีอีกหนึ่งคนมีรายได้เกินล้านไปมีประมาณสัก50คนมีรายได้หลักแสนเนี่ยมีประมาณร้อยคนมีรายได้หลักพันนะฮะมีเป็นหมื่นๆคน นี่คือสิ่งที่อินดี้ทาให้เกิดขึ้นในช่วงเวลา2ปีนี้อันนี้คือแสงสว่างปลายอุโมงค์ความฝันอีกแล้วว่าฉันจะปลดหนี้ได้แล้วทํำยังไงจะเดินทางไปถึงแสงสว่างตรงนั้นได้มันจะทํำยังไงได้วิธีการทําจริงๆแล้วธุรก,กิจเครือข่ายมันไม่ยากเลยบางคนเข้ามาแล้วทำทำไม่สําเร็จมันก็แค่ยังไม่สาเร็จเพราะว่าจริงๆแล้วในการทําธุรกิจส่วนตัวหรือจะจะสักเซสจากจากอาชีพใดๆก็ตามมันจะต้องใช้เวลา สปี5ป้ปี10ปีบางคนเป็น10ปีเพิ่งจะสําเร็จในอาชีพที่ตัวเองทํา mm hmm. แต่ธุรกิจเครือข่ายพอเข้ามาแล้วเขาถูกเขาถูกขายฝันถูกขายความคาดหวังว่าจะสําเร็จในระยะเวลาอันสั้นเขาก็เลยเข้าใจว่า3เด mm ือ hmm. น6เดือน1ปีจะสําเร็จ mm hmm. มันมีคนสําเร็จในระยะเวลาอันสั้นแบบนั้นจริง แต่เขาจะชอบเข้าใจผิดว่าสมัครเข้ามาแล้วไม่ต้องทําอะไรเลยนั้นธุรกิจอินดีมก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วใช้เวลากับมันด้วยความเข้าใจเคล็ดลับของธุรกิจเครือข่ายในความเข้าใจผมคือเราต้องเข้าใจธุรกิจถ้าเราเข้าใจว่าจริงๆแล้วมันก็เหมือนธุรกิจทั่วไปธุรกิจหนึ่งครับว่ามันต้องใช้เวลากะว่าจะเรียนแค่3เดือนแล้วสําเร็จมีไรายได้มากกว่าหมอมันก็เป็นไปไม่ได้ครับดูมืนอินดีมจะพูดแฟกต์ความจริงสักส่วนใหญ่มไม่ได้ขายฝันมากผมว่าความท้าทายและก็สเสน่ห์ของธุรกิจเนี้ยก็คือว่า AOI Return of Investment ก็คือว่าการลงทุนในแง่ของตัวเงินนะที่ต่ำกว่าธุรกิจอื่นถ้าสมมติธุรกิจเครือข่ายเนี่ยลงทุนเขาลงทุนกัน2,500บาท1000บาทหรือตอนนี้ไม่ต้องลงทุนแล้วก็มีเงินเขาเอามาจ่ายแต่ว่า Return ที่กลับมาถ้าใส่ความพยามยใส่ความเข้าใจใส่เวลาเข้าไปมีโอกาสจะได้จับเงินหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านมีเห็นแล้วเป็นไปได้ก็พูดถึงความเสี่ยงแรกเลยแล้วกันนะความเสี่ยงแรกคือหนึ่งต้องเปิดใจรับธุรกิจนี้ก่อน และสิ่งที่ต้องเจอคือว่ามันมีโอกาสจะเสียเพื่อนหลายธุรกิจที่คนเริ่มทําเครือข่ายแล้วเอาตัวเองไปบอกว่าเฮ้ยฉันทําธุรกิจเครือข่ายนะมาทํากับเราสิส่วนใหญ่เพื่อนจะเบินหน้าหนีหมดเลยจงจะทํายังไงให้ให้เขาเปิดรับเรามากขึ้นในการที่เราจะพูดถึงธุรกิจเครือข่ายที่เรากําลังจะทําถ้าเป็นถ้าเป็นผมนะครับสมมุติว่าถ้าผมต้องไปชวนเพื่อนผมก็คงคุยตรงๆแหละเพราะว่า การเสียเพื่อนผมมองว่ามันเกิดจากการที่เราไม่ได้พูดความจริงกับเขาต่นี้เนี่ยก่อนที่เราจะไปคุยเหมือนเดิมเลยคือเคล็ดลับในการทําธุรกิจเครือข่ายคือมันต้องเข้าใจถ้าเกิดเราเข้าใจในธุรกิจเครือข่ายเราจะสามารถคุยกับเขาได้เช่นสมมติพี่น็อตครับผมทําธุรกิจเครือข่ายที่อินดีม นะครับมีพี่ก้องเป็นประธานนู่นนี่อะไรเงี้ยทีนี้เขาก็แบบเฮ้ยเครือข่ายเหรอก็จะแบบเริ่มตกใจเริ่มยี้อยากจะวิ่งหนีผมก็จะถามก่อนพี่น็อตครับในความเข้าใจธุรกิจของพี่ในธุรกิจเครือข่ายของพี่พี่เข้าใจแบบไหนบ้างพี่น็อตก็จะอธิบายมาแต่สี่ห้าข้อผมก็บอกว่าอะไรที่คุยมาทั้งหมดที่มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีหรือเป็นสิ่งที่เขาเข้าใจผิดอยู่พี่น็อตเข้าใจผิดอยู่ก็บอกว่าอันนี้แสดงว่า เป็นนิยามความเป็นธุรกิจเครือข่ายของพี่นอ็อตไม่ตรงกับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตเล่าความเป็นธุรกิจเครือข่ายของผมให้พี่น็อตฟังก็คืออินดีนเน้นพูดความจริงรไม่ได้มาขายฝันอะไรมากมายแล้วก็อินดีมเริ่มต้นจากดิจิทัลแพลตฟอร์มซึ่งส่วนใหญ่สมาชิกของเราก็คือแนะนํากันในดิจิทัลแพลตฟอร์มซึ่งก็บอกตรงๆอยู่แล้วว่านี่คือธุรกิจอินดีมคุณอยากดูก็ดูถ้าคุณสนใจก็ติดต่อมา ลงทุนเริ่มต้นเงินนินเท่าไรก็เริ่มต้นที่หลักพันครับก็จะประมาณ1690บาทอันนี้ก็แตกต่างนะที่อื่นต้องซื้อสินค้าเป็นมืนถือป่ะอันนี้ไม่จำเป็น1,600กว่าบาทนี่ได้สินค้าไหมได้ครับได้สินค้าด้วยการผม<ๆ>ว่าเอาไอบางทีมันตอบไปทุกอย่างหรือว่าเป็นบาทบางทีทา,านข้าวบางทีไปปาร์ตี้บางทีซื้อของให้ตัวเองบางทีมันเยอะกว่านี้<ม>แต่นี่หมายความว่าเป็นเงินลงทุนนะฮะสำหรับเริ่มต้นแต่ว่าไม่รวมว่าต้องเอาใจที่ไปใส่ความเข้าใจที่ไปใส่หรือว่าเวลาเข้าไปใส่ คุณโอมครับอย่างผมก็ทําสินค้าหลายอย่างนะที่ขายนะผมอยากจะมาร่วมกับอินดีมเอาของผมมาขายกับอินดีมเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้เลยครับก็ตอนนี้เราเปิดแพลตฟอร์มอีกตัวหนึ่งขึ้นมาเป็นเว็บไซต์ชื่อถูกดีเป็นภาษาอังกฤษนะครับ,รบซึ่งตัวนี้มันจะเป็นเว็บไซต์ที่เหมือนกับเป็นช้อปปิ้งออนไลน์อีกอันหนึ่งนะครับซึ่งเว็บไซต์ตัวนี้เราจะรวบรวมสินค้าที่อยาก อยากจะมารวมในช้อปปิ้งออนไลน์แต่ไม่สามารถรวมได้อาจจะเป็นร้านอาหารอ,อาจจะเป็นสินค้าโอท็อปหรือเป็นสินค้าต่างๆของของคนไทยที่อยากจะไม่รู้จะไปทําตลาดที่ไหนเพราะว่าเรามองว่าสินค้าของคนไทยดีเยอะแยะมากมายแต่ว่าอาจจะไม่ได้รับการสนับสนุนหรือไม่ได้รับการทําตลาดที่ถูกต้องแะ้ะเรามีลูกค้ารองรับอยู่แล้วประมาณ7 0,000กว่าคนเราสามารถเชิญชวนเข้ามาได้เต็มที่เลยครับเราเราับแบบอลิมิตเลยความรู้สึกเหมือนอินดีนเป็นร้านค้าออนไลน์มากกว่าที่รวมสินค้าหลากหลายนะ แต่คนที่เป็นสมาชิกได้ประโยชน์จากมันในการ,รใช้จ่ายตรงนี้สุดท้ายแล้วครับก็เชื่อว่าหลายๆคนที่ดูเทปนี้จนจบนะอาจจะยังไม่เปิดใจในการรับธุรกิจเครือข่ายอาจจะฟังไว้ชั่งใจอยู่หรือยังไม่ตัดสินใจเลยจะพูดให้เขาเหล่านั้นมั่นใจในธุรกิจเครือข่ายว่าเขาจะไม่โดนหลอกและเขาสามารถที่จะมีไรายได้เสริมจากธุรกิจเครือข่ายอย่างไรได้บ้างครับผมเห็นคนหลายคนหลากหลายอาชีพที่ประสบความสาเร็จในธุรกิจเครือข่ายเขาเริ่มต้นจากการที่ไม่ชอบ แต่เขาไปชอบที่ผลลัพธ์วันนี้ตัวเราอาจจะทําธุรกิจส่วนตัวเราอาจจะทำธุกงานประจําหรือทําอาชีพต่างๆเราอาจจะไม่ชอบอาชีพนั้นแต่เราชอบผลลัพธ์เพราะเราได้รับเงินเดือนเราได้รับกําไรเราได้รับค่าคอมมิชชั่นต่างๆเหมือนกันครับธุรกิจเครือข่ายมันก็เป็นแค่ธุรกิจธุรกิจหนึ่งที่มันมีผลลัพธ์นะแล้วมันมีความสําเร็จชัดเจนที่ให้เห็นมันมีบริษัทที่ดีแล้วมันก็มีบริษัทที่ไม่ดีเพราะนั้นแล้วก็อยากให้ทุกคนเข้ามาลองแค่ศึกษา เพื่อดูว่าผลลัพธ์ที่ธุรกิจเครือข่ายเนี่ยเขาให้เนี่ยตอบโจทย์ชีวิตเราไหมถ้าผลลัพธ์ใช่ก็เข้ามาศึกษายังไม่ต้องลองก็ได้แค่นั้นเองครับสุดท้ายก็เปิดใจลองศึกษากับมันแล้วคุณก็เลือกอเองว่าธุรกิจไหนเหมาะกับคุณ บริษัทไหนเหมาะกับคุณบริษัทไหนตรงจริกับคุณบริษัทไหนจริงใจกับคุณแค่ไหนแค่เปิดใจลองลองรับมันสักนิดหนึ่งนะครับผมหลายคนอาจจะกังวลใจหลายคนอาจจะไม่สบายใจว่าทําไมพวกเราถึงมาทําธุรกิจเครือข่ายทำามธุรกิจ MLM ทําธุรกิจเน็ตเวิร์ r มาเก็ตติ้งพวกเราไม่ได้ทําแค่นี้เราทําอินดีมเพราะเราเชื่อว่าเราจะไปไกลกว่านี้ เราจะเป็นแพลตฟอร์มสาหรับคนไทยเราจะเป็นแพลตฟอร์มสําหรับคนที่ต้องการที่จะมีรายได้เสริมรายได้พิเศษและคนที่ต้องการที่จะเปิดโอกาสให้กับชีวิตครับนี่คือสิ่งที่พวกเราจะทํากับอินดีนครับเพราะเราเชื่อว,ว่าทุกอาชีพล้วนมีคุณค่านในตัวเองจงภูมิใจในทุกหยาดเหงื่อที่ทําเพื่อคนข้างหลังจงภูมิใจหากธุรกิจนั้นสามารถเลี้ยงปากเลี้ยงท้องครอบครัวได้ระวังว่าอายุนรยล้านอีีพิเศษนี้จะเปลี่ยนมุมมองของคุณ ที่มีต่อธุรกิจเครือข่ายด้วยใจที่เปิดกว้างมากขึ้นเพราะโอกาสมีอยู่ทุกที่ขอเพียงคุณมองเห็นและรู้จักที่จะควายคว้ามันอายุน้อยร้อยล้านเดอะสเปเชียลความฝันไม่สามารถเป็นจริงได้ด้วยเวทมนต์ต้องเสียเงื่อมุ่งมั่นและทำงานอย่างหนักตั้งหกักโคลินพาวเวล